สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ
นินนินค่ะ
จากช่องนินนินอินเมียนมานินนินเชียงตุงนะคะคลิปนี้นะคะ
นินิน in Myanmar นินินเชียงตุงค่ะ ค่ะ
นี่มากินเนาะกินมะกอก
กินมะกอก
ไตโก้ปอกลอยหมวยมา
ใจอะ
ก็เลยเอามะกอกขี้หนูตีลอยหมวยมาฝาก
ลอยหมวย ค่ะ
มะกอกขี้หนู ตีเมืองไทยในตีมีมะกอกน้ำเนาะตีเป็นมะกอกน้ำแต่มะกอกน้ำนี่มันบ่ส้ม
ใจอะ ใจอะ
มันไม่ค่อยเปรี้ยว มันส้มแต่มะกอกขี้หนูมะกอกแอนนี่ส้ม
สมสม
ส้ม ว่าอย่าก่อนน้ำลายไหล <laughs> อันนี้นี่ปอกไว้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ปอกไว้แค่ ลูกเดียว อันนี้ปอกไว้แค่หอยเดียว
หวยเดียว
หอยเดียว เพราะว่านิ่นๆก็มักส้ม
ใจอะ
ปีนี้ก็บ่มักส้มเผ็ดยิ่งมากเลยเนาะแต่แบบ อันในคือมะกอกอะหันเยาก็น้ำลายไหลใครกินอะมาหอยหนึ่งสองก้อนจังเสงอะ
เสียงโยจิ้มด้วย
อ่ะลองเต้นะหอยหนึ่งสองก้อนนะ
มันมีเป็นคิงกันอะถ้าว่าคิงฮ้อนฮ้อนว่าจะขยักมากอกนะ
น้ำลายไหล <laughs> น้ำลายไหล มะกอกเปรี้ยวๆนะมะกอกแอ่นมะกอกขี้หนู
เปรี้ยว
กับกินกับอะไรคะ
ผักกาด
โทเนาเมอะโทเนาเปอะ
โทเนา โทเนาเปอะ โทเนาเปอะ
ตึงภาคเหนือในเขาห้องโทเนาเมอะของเขาในห้องเป็นโทเนาเปอะ
โทเนาเปอะ
อารมณ์น้ำลายไหล
สมในเจอคมเจอกับยาวทหารสมเนี่ยน้ำลายไหล
ใจเออสมในเจอกระหือกว่ายาวทหารในน้ำลายไหล เขามีผักหอมเนาะผักหอม อร่อย ส้ม
จะกิน
ตีเฮิร์นในไผ่ก็มันเจกสมแน่นอน
มันจะเจอไหม
สมก็มันเจกเผ็ดก็มันเจก
ใจอะ
อันนี้ลูกเดียวไม่รู้จะรอดหรือเปล่า
ชิม
ไต้โกตีลอยมวยเอามาพักมากอกแอนลอยมวยคิงเนี่ยมันสุกยาวมันจูหวานอีกหนึ่ง หอมหอม
เพราะว่ากูบอกไงเขาจะกินมากอกเจอะ
เขากินมากอกเจ ช่วงตีใจดูมันน่ะเนาะช่วงตีใจดูมันในตีเอาเปิ้นเอามากอกกะเจมะกอกดอง แต่ช่วงนี้ก็คือมีมะกอกดิบก็กินมะกอกดิบ ทนเอา เราน้ำลายไหล เจอก็ตั้นกินหันสมเนี่ยเนาะตั้นน้ำลายไหลเนาะ
ใช่อ่ะ
ผักกี้ มีผักหอม
ใส่ผักน้ำน้ำผสมไหม ทำใส่ผักน้ำไม่สม <laughs>
นี่เป็นก้นตีกินมะกอกเกินไหน2คลิป กินได้ไม่เกิน2ชิ้น เพราะวันนี้เป็นคนที่แบบไม่ค่อยชอบกินเปรี้ยว นินๆก็เหมือนกัน ก็เลยมาลองดูว่าวันเนี้ยลูกนึงเนี่ยจะหมดไหม ส่วนคนที่เขาเจิกเนาะ ก้นที่เขาเจิกเนี่ย โอ้ เขากินไหลนี่แบบ บางทีเราต้องน้ำลายไหลเอากับเต้ยเขา <laughs> เต้ยเขากิน
มะกอกอะค่ะ
มะกอก
ถ้าว่า ปอกมาเจียงตุงเมื่อคิงนั่นน่ะเนาะ ถ้าปอกมาเจียงตุงนะถ้าว่ากายังกุงในก้นยังกุงในซังซัง
ยังกุงมี ยังกุงมี
ยังกุงมียังกุงสำฮอน <laughs> ถ้าว่ากินส้มนี่หวานหวาน แต่ถ้าปอกมาเจียงตุงนี่
อร่อย
ถ้าคิงแลดออกกินส้มแน่ๆเนาะ
หวานเนาะ
หวานหวาน
ต้องป้มใหม่มาก
<laughs> พริกทนเนาเนี่ยมันเผ็ดเนาะกินกะกินมาเผ็ดเผ็ด ส้ม
ส้มเผ็ด
มาถึงมา
2ชิ้นเองเนอะกายกินสองคลิปกันเนอะ ผักกาดกินกับผักกาดเขียว ผักกี้เนี่ยเอามาสู้มาไหวสู้มันเหลืองกับอีกนึงอ่ะมีอ่ะ2คลิปเตอกันเนอะ
<laughs> เผ็ดอยู่
2คลิปเตอกันเนอะจะ3แล้วเนอะ4แล้วเนอะ
อารมณ์ใจกะ
ติง เอาเราทนเอาในหวานเนี่ย
ก็ไหม รู้สึก <laughs> ต้องไปใหม่ๆเลย
ต้องใหม่
แต่เดี๋ยวในจำออกว่าเนาะ จำออกว่าแล คิงมากอกมันก็มาเนาะ เดี๋ยวก็ข้าวหลามทางอินในข้าวหลามก็ติมา
ข้าวหลามถ้าเป็นเห็ดป้อยน่ะ
ไม่ข้าวหลาม
ถ้าเป็นเห็ดป้อยมาเป็นก็ขายนะข้าวหลามกะทิข้าวหลามอ้อย ถ้าที่สวนเฮาไม่ข้าวหลามออกมาก่อน ไม่เฒ่าก็ได้เห็ดข้าวหลามข้าวจี
ข้าวหลามข้าวจี
มันใส่หังได้เนาะข้าวหลามข้าวจีอะเนาะ
ถ้าว่าไม่เฮาเนี่ยมันใส่ถ้าว่าเฮาเขานี่ติใส่ถั่วลินอีกนึง
กิบที่3กันเนอะ
เอ้ยกำนึง ถ้าเลิน10จะไหนเนี่ยถ้าว่าคิงไปลาจะไหนเนี่ยมันติมีถ้าว่าเลิน10ออกกาเนี่ยมันเริ่มมีป้อยอ่ะเมืองเฮาเมื่อเดจานี่ ถ้าป้อยออกว่า แล้วมาป้อยคริสต์มาส
อ๋อ ส้ม ส้ม <laughs> เปรี้ยวมาก เผ็ดอีกนึงเนาะ ไม่เท่าสมัมเผ็ดกันว่ะ หนันนิดๆหันวะเนี่ย
ลืมว่าเนี่ยกะ เมื่อไก่ตำพริกใส่30เม็ด
3 เม็ด
หันว่ามันบ่อันไหนดู
ปอกไงไหนปีเปะ พี่ชนะแน่นอน
เสียวนะ มันชม แค่นิดนึง มันผัดอ่ะ
มันพัดถ้าว่ามะกอกสุกในมันพัดมะกอกขี้หนูแน่นอนถ้าช่วงที่ เขียวๆมันเอามาขายในกัดตอนแรกๆเนี่ยมันพัด
ผัดเลย
เอาทิชชู่บันพอง ผักกัดเกามาแห่งไง ทางหาคลิป อันนั้นปอกเปิดกันเนาะ
มันปอก
<laughs> ถ้าไปกินพริกแข็งกับเขาจะทำยังไงนี่ ถ้าเขากกินมาพริกแข็งเริ่มบนเขาเตียบอยู่เนี่ย
<coughs> เผ็ด เผ็ดส้ม
โอ้ สมตาป๊อกกิ๊กเนี่ยสมไม่ละตากิ๊ก
กำนั้น
สมไม่ละตากิ๊ก
ส้ม
ผู้หลังแรงอ่ะ ผู้หลังแรงอ่ะ แสดงว่าปีเก่งเหลือนิ่นๆปีกินสมกินพริกไหลไหลนานกว่าเธอ
เผ็ด เผ็ดจังส้มจัง
พริก3 เม็ด อร่อย
เผ็ดขี้หนูจังอย่างเฮ้ย
พริกขี้หนูทั้งเกิน มาก็ขี้หนูกับพริกขี้หนูแล้วทั้งสองชิ้น
ก็จะชิดบ่
เออฉันเอาชิ้นเล็ก เปียวชิ้นเล็กเน้นๆเอาชิ้นนอน
นี่อันนี้ที่เป็นอันสุดท้าย
สุดท้าย <laughs> มีมาว่าวแข่งนะแต่กดซื้อมาว่างมาพัก
มาว้าวเด็มไว้เอ้ยมาว้าวสม
มาว่างมาตึงตองกี้
มาว้าวสม อ๋อ
อ๋อ อืม
เราจะรู้สึกตรงไหม
สุดท้าย โทนเอาเปอะน้ำๆผักกี้ก็เสียงอ่ะโทโป๊มันกินอ่ะ ลูกเดียวกิน2คน ยังใจเวลานานขนาด <laughs> แต่สำหรับไผ่ที่จะกินสมใน แป๊บเดียวก็หมดแล้วเนาะ
แป๊บเดียว
เหมือนแต่โกปีในเขาเจอในกั้มก็เสียงอ่ะ ชิ้นสุดท้าย
อันเนี้ยเขาปีกินจ้ะเนี่ย เขาเห็ดมะกอกใส่อ่อยอะ จากนั้นจุติหวาน
อ๋อ มะกอกเนี่ยเขากินจ้อมโทนเอาจากไหนก็ไล่แล้วก็ เปิ้นเอากา ใส่อ้อย เอากระต้มหือต้มใส่อ้อยก็อร่อย
อืม ทำจากเจน้ำหวาน
เจน้ำเกลือหวานแล้วก็กินกับพริกป่นพริกผอง
ใช่อะ
หมดแล้วลูกนึง กินหลายทั้งแล้วเนาะ
เผ็ด <laughs>
พริกขี้หนู3 เม็ด โอเค ก็มากินดูว่า2คนอ่ะจะหมดลูกไหม เพราะว่านี้เป็นคนที่กินมะกอกไม่เคยเกิน2ชิ้น
เพราะว่ากินโกเลียวจังใจ
ถูก <laughs> กินโกเลียวแล้วแบบ ม่วนเนาะ
ถ้ากินโกเลียวในกินไหลน้ำก็แต่ถ้าเกิดว่ากินจอมไต้โกว่ากินจอม
กินจอมไตโก้แย่งกันกินสนะเนาะ
แย่งกันกินจะไหนในหวานกินไหลน้ำหิมกันกิน
หิม กันกินสนะนี่แหละกินน้ำเนาะ
ใจ
ค่ะ หมดแล้วนะฮะ ช่วงนี้มะกอกขี้หนูกำลังอร่อย เพราะว่ามันเริ่มสุกละเนี่ยเหลืองๆละเริ่มสุกละอร่อยนะคะ
ใช่
โอเคลาแล้วนะคะฝากกดติดตามช่อง
นินินอินเมียมา
นินินอินเมียนมานินินเชียงตุงด้วยนะสวัสดีค่ะ
เชียงตุงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ